Audio Jungle.
จากกรณีข้อร้องเรียนของชาวบ้านหมู่ที่สองตำบลนายมอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ว่าได้รับความเดือดร้อนจากกรณีท่อระบายน้ำริมทางหลวงหมายเลข สองศูนย์ศูนย์เจ็ด ตอนนายมถึงถ้ำน้ำบังระบายน้ำไม่ทันจนมีน้ำเสียล้นทะลักออกจากท่อและส่งกลิ่นเหม็นปรากฏเป็นข่าวทางสื่อมวลชนล่าสุดนายอลงกรณ์พรหมศิลป์ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่หนึ่งนายพงศธรโพเสงหัวหน้าหมวดทางหลวงระวิงร่วมกับนายพงศธรบุญสะอาดกำนันตำบลนายมนายวิทยามีมรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองนายวสันต์เรืองหุยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายมนายสวัยเจริญศรีปลัดอาวุโสอำเภอเมืองเพชรบูรณ์และผู้เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบตามข้อร้องเรียนของชาวบ้านซึ่งทุกภาคส่วนได้ร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยในเบื้องต้นทางแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่หนึ่งจะดำเนินการขุดลอกรางระบายน้ำเพื่อกำจัดเศษสวะและสิ่งปฏิกูลและวางท่อข้ามถนนเพื่อระบายน้ำไปสู่รางระบายน้ำอีกฝั่งหากดำเนินการไม่ได้จะดำเนินการวางท่อระบายน้ำต่อจากรางระบายน้ำเดิมไปจนถึงคลองสาธารณประโยชน์ส่วนการดำเนินการในระยะยาวทางแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่หนึ่งได้ดำเนินการจัดทำแผนงานแก้ไขและป้องกันงานก่อสร้างทางระบายน้ำถาวรแล้วและจะเร่งของงบประมาณสนับสนุนเพื่อมาแก้ไขปัญหาดังกล่าวนอกจากนี้ยังพบว่าปัญหาน้ำเน่าเสียส่วนหนึ่งเกิดจากการทิ้งน้ำเสียเศษขยะและสิ่งปฏิกูลลงในรางระบายน้ำของชุมชนโดยที่นายพงศธรบุญสะอาดกำนันตำบลนายมนายวสันต์เรืองหุยนายกอบตนายมให้ความเห็นว่าควรที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องการบำบัดน้ำเสียก่อนระบายลงสู่รางระบายน้ำสาธารณะทางนี้ตามพระราชบัญญัติทางหลวงมาตราที่ สี่สิบห้า ระบุว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดทิ้งขยะมูลฝอยสิ่งปฏิกูลน้ำเสียน้ำโสโครกเศษหินดินทรายหรือสิ่งอื่นใดในเขตทางหลวงหรือกระทำด้วยประการใดๆเป็นเหตุทำให้ขยะมูลฝอยสิ่งปฏิกูลเศษหินดินทรายตกหล่นบนทางจราจรหรือไหลทางผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอีกด้วย